อสรพิษและเรื่องอื่นๆ ตอนเสาไห้ แดนอรัญ แสงทอง แดนอรัญ แสงทอง นักเขียนและนักแปลที่มีชื่อเสียงในระดับโลก แดนอรัญ แสงทอง มีชื่อจริงว่า เสน่ห์ สังข์สุข เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่เพชรบุรี มีฉายาว่าขนบวรรณกรรม จบการศึกษาวรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เขาเคยทำงานล่ามกับ ยู เอส เอ ไอ ดี และจัดตั้งสำนักพิมพ์ และมีผลงานแปลหนังสือของนักเขียนดัง เช่น ออสการ์ ไวลด์ และรพินทร์ นาถากูล คำประกาศคณะกรรมการการตัดสินรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนซีไรต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมติให้หนังสือรวมเรื่องสั้นอสรพิษและเรื่องอื่นๆของแดนอรัญ แสงทอง ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนซีไรต์ของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อสรพิษและเรื่องอื่นๆเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้น สิบสอง เรื่อง ซึ่งแสดงถึงการไหลเวียนของเรื่องเล่าที่ไร้กาลเวลา โดยผู้เขียนนำเรื่องจากเทพปกรณัมชาดกตำนานเรื่องย้อนอดีตมาเล่าใหม่อย่างมีสัมพันธ์บท ด้วยลีลาภาษาอันวิจิตรสร้างพลังอันเข้มข้นเร้าใจ เนื้อเรื่องบรรยากาศของสถานที่ที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับ ตัวละครในเรื่องกำลังเดินทางไปยังสถานที่สำคัญ ซึ่งเกี่ยวข้องกับตำนานและศาสนา มีการกล่าวถึงการสักการะและความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนความเชื่อเกี่ยวกับปาฏิหาริย์และพลังอำนาจลี้ลับ วิเคราะห์องค์ประกอบเรื่องสั้น ตำนานเสาไห้เป็นเรื่องราวรากฐานจากตำนานพื้นบ้านที่มีความลึกซึ้งในด้านวรรณกรรมและความเชื่อท้องถิ่น โดยเนื้อเรื่องมักเกี่ยวข้องกับความรักและความเสียใจและการสูญเสีย ซึ่งสะท้อนถึงชีวิตและจิตวิญญาณของมนุษย์ โครงเรื่องราว เริ่มต้นการเล่าถึงตำนานของหญิงสาวผู้มีความลึกซึ้ง แต่กลับต้องเผชิญกับความผิดหวังและการสูญเสีย เสาไห้ คือเสาที่เชื่อว่ามีความผูกพันกับหญิงสาวที่เสียชีวิต ซึ่งในตำนานเล่าว่ามีการแสดงอารมณ์โศกเศร้าผ่านเสียงร้องไห้ ตัวละครหลัก หญิงสาวในตำนานซึ่งเป็นตัวแทนของความรักบริสุทธิ์ ความเสียใจ และความหวังที่ไม่สมหวัง ส่วนตัวละครรอง คนรัก ครอบครัว หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาว มักเป็นตัวแทนของบทบาทสะท้อนสังคมหรือธรรมชาติ ภาษาและน้ำเสียง ภาษาใช้ภาษาที่ไพเราะ กึ่งกวีบรรยายธรรมชาติความรู้สึกและบรรยากาศได้อย่างละเอียดอ่อน น้ำเสียง มีความสุข เศร้า สงบสุข และขลุกขลิดสะท้อนถึงการรับชะตากรรมและความเศร้าในชีวิต สัญลักษณ์ เสาไห้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ยั่งยืน แม้ตัวบุคคลจะล่วงลับไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสูญเสีย ภาพสะท้อน วัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่น สะท้อนความเชื่อในตำนานพื้นบ้านที่มีความสำคัญต่อมนุษย์ เช่น ความผูกพันต่อธรรมชาติ และความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมนุษย์ สะท้อนอารมณ์ในเรื่องของความรักและความหวังที่ไม่สมหวัง บทเรียนของชีวิต เตือนใจให้ยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตและความสำคัญ บทเรียนของชีวิต เตือนใจให้ยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตและความสำคัญของการปล่อยวาง